เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมในรายการ Greankung castgaming นะฮะไม่ต้องถามว่าทำไมเสียง เสียงแปลกๆนะฮะ เจ็บคอหัวเราะมากไปหัวเราะไปพี่เอกมากไป วันนี้เราจะมา รีวิวไข่กัน เย้ดูมาดูไข่กันนะฮะ นี่ไม่ใช่ไข่ปกตินะ เป็นไข่เลียวแล้วก็เน่าด้วย นี่เกือบจะอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้เอามาปาเล่นเลย วันนี้กะว่าจะมาปาเล่นนะฮะปาใส่ต้นต้นต้นมะพร้าวโง่เนี่ยไม่รู้จะโดนหรือเปล่า โอเคครับ เอามาลองกันดูดีกว่า ต้องต้อง ที สิบหก no scope ครับว้วหมุนตัวแล้วก็ วิว ปุ่ม โอเค งั้น เออบายแล้วลากอยไข่ <laughs> บานแจ้ จุ๊บจุ๊บ